ไปดูกัน เอ่อเมื่อเช้าถึงถึงโค้งนี่เลยนะ โอ้เป็นทะเลเลย รถเล็ก ไปไม่ได้ นี่เขาจะสร้างโรงไฟฟ้าตรงนี้ โรงไฟฟ้าน้ำท่วม ไป เราไปหาเรื่องกัน ขึ้นถึงเครื่องเลยนะ เฮ้ยท้ายซอย โอ้ถึงป้ายทะเบียนเลยนะ รถเก๋งไม่ควรมานะครับ ซอยหมู่บ้านคุ้มหลวงนะ รถกระบะยกสูงสบาย แค่ จมล้อหน้า เอ็ม เอส เอ็กซ์ โอ้ เริ่มรถเสียกันก็มีนะ เบาเบา แม่เหยียบใส่เลย <laughs> ปลิวปลิว ตรงนี้ลึกสุด ตรงนี้ลึกสุดประมาณ จมเครื่องอะจมเครื่องแล้ว เอ็ม เอส เอ็กซ์ จมเครื่องแล้ว ไอ้แย่กูเปียกจนได้ เสียแน่นอน น้ำอาจจะเข้าเครื่องนะครับ ไปไม่ได้ <laughs> ไปไม่ได้นะรถเสียกัน เยอะเลย หลังนี้ก็ท่วมนะ รถเล็กไปไม่ได้ครับลึก จมเครื่องรถผมเลย <laughs> รถเล็กไปไม่ได้ครับรถเล็กไปไม่ได้ ถอยกลับเลยครับรถเล็กไปไม่ได้เลย ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ รถเสียครับไปไม่ได้ ไปไม่ได้ไปไม่ได้รถเล็กไปไม่ได้ ไปเลยไปเลยไปไม่ได้ อ่ากระบะยกสูงไปได้รถเก๋งไปไม่ได้ ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ อยากไปก็ไปครับผมบอกแล้ว น้ำท่วมครับท่วมลึกเลย ไปก็พังอ่ะรถเล็กอ่ะ พังพังหมดแล้วรถยกสูงอ่ะไปได้
บอกจะฟังไหม
บอกจะฟังไหม
ฟังก็ล่ะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ฟังหรอก
ไม่ฟังก็แล้วแต่ ช่วยได้แค่นี้ครับ
มอไซค์ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวพัง
บอกคอยไปได้ไหมพี่
เกาะกอยได้
โอ้ยังเผ็ดอ่ะ
ครัวแกงเผ็ดรถติดอยู่ไปได้อยู่
ครัวแกงเผ็ด เพราะว่าโลตัสก็ติดโลตัสก็ท่วม ผ่านไม่ได้เลยครับ ดูครัวแกงเผ็ดนะซอยนี้น้ำท่วมไหม <coughs> รถติดจังเลย โอ้ท่วมเหมือนกัน แต่ท่วมไม่ลึก อันนี้แค่ ล้อรถ ท่วมแค่ล้อ นะครัวเองเผ็ดครับไม่ลึก อ่ามอเตอร์ไซค์ไม่ต้องรีบ สุดยอด นิสัย ขับแรงกระเด็นใส่คนอื่นเขานะ โอเคควรเข็ดมาได้ ท่วมไม่สูงมากนะ ลังใครฮะ ลอยมากับน้ำเต็มเลย หมดเลย ลัง ลอยมากับน้ำมาติดคูเนี่ย น้ำท่วมเลยเดี๋ยวไปดู บันดอนนะ อันนี้คือวิกมันก็ลดลงไป บ้างแล้วนะ ถ้าตอนเช้ามืดอะสูงกว่านี้ เดี๋ยวดูบันดอนกันนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ <coughs> บรรยากาศน้ำรอระบายนะครับบริเวณ บันดอนนะครับ บันดอนนะ นี่บันดอนสายนอกนะเดี๋ยวไปดูบันดอนสายใน <coughs> ไฟดับด้วยครับไฟดับตั้งแต่ตีสี่นะ อ่านี่ทางเข้าโรงพยาบาลศรีระยองนะครับ ใน นี่ก็อีกวิกฤตอีกจุดหนึ่งนะ ไปได้ครับไปได้สบายสบาย มีรถเสียเหรอ รถเสียกัน เยอะนะ ไปได้พี่ อ๋อ เอ็ม เอส เอ็กซ์ โอ้มียางนะยาง ลุยมา ยางจากร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ ลอย เกลื่อนถนนเลย ถ้าโซนนี้ไม่สูงมาก ขับรถลุยน้ำเฉยๆเนี่ยนะครับ โอ้ท่วมถึงโลตัสนะ ตรงนี้ไม่ลึกละ <coughs> ยาง ลอยมากับน้ำเพียบเลยนะ โอ้ ตรงนี้ลึกหน่อย ท่วม บ้านดอนสายนอกถึงสายในท่วมยาวเลยครับเป็นบริเวณกว้างเลยนะครับ เกียร์หนึ่งยาวๆครับ ดับ ถ้าแบบนี้ดับ ลึก ไปไม่ได้ลึก ลึกลึก ลึก ไปทางเกาะกอยก็ได้ครับครัวแกงเผ็ดน้ำตื้นกว่านี้ ครัวครัวแกงเผ็ดตื้นกว่านี้ เราไปดู ระดับน้ำในแม่น้ำระยองกันดีกว่าครับ มาดูแม่น้ำระยองนะครับแม่น้ำระยองสายหลัก น้ำลึกไหม ไม่ลึกเท่าไหร่ แจ๋วเลย ปกติน้ำถ้าน้ำสูงนะครับ จะขึ้นถึงขอบสีน้ำตาลนั่นเลย ท่วมมาถึงบนนี่เลยนะ อันนี้ น้ำฝนยังปริมาณไม่มากเท่าไหร่นะ โอเค สายลุยครับ ไปดูกันซอยข้างโลตัสนะ ซอยอิ่มสบายหมูกระทะนะ เหมือนหลอกว่าแห้งใช่ไหมไปดูท้ายซอย โอ้โห น้ำมันขึ้นมาจากท่อนะก็คือ ไหลมาจากสายสามสิบหกนะมาลงที่นี่ นะครับ มันสร้างท่อเพื่อ เอ่อ ให้น้ำมานั่นเอง สร้างความมั่นใจให้รถคันหลังนะ เผื่อเขาอยากมา สร้างความมั่นใจรถคันหลังนะเผื่อเขาอยากมานะ ก็มาได้ไม่ลึกมากนะ แต่ท้ายซอยเลี้ยวขวาไปลึก โซนเนี้ยลึกเจ็ดลึกลึกจัด ตรงเนี้ย โซนเนี้ยลึก ระวัง <laughs> ลึกท้ายซอยลึกมากเลย ท้ายซอยตรงนั้นอ่ะลึก
ที่หน้าซ้ายอ่ะ
อ่าซ้ายอ่ะลึกหน้าหน้าบ้านร้านค้าลึก ทางทางทางนี้ก็ประมาณเนี้ยได้ ได้ รถตู้บริษัทฮะ <laughs> แกจะลุยอย่างเดียว